เงิน30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ย ก็เหมือนเงินจำนำข้าวนะ มันก็คือเงินของประชาชน ไม่ว่านี่นะครับเงินที่ไปชดเชยต่างๆนั้นเนี่ย ก็มาจากเงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชนทั้งสิ้น และเรื่อง30 บาทรักษาทุกโรคนั้น ไม่ใช่นายกทักษิณไปคิดเอง หรือพรรคไทยรักไทยไปคิดเอง แต่เป็นเพราะคุณหมอสงวนแห่งโรงพยาบาลบ้านแพ้วสมุทรสาครที่เขาไปเผาเสื้อแดงวันนี้ เขาเป็นคนคิดและไปทดลองใช้ และทางนี้เนี่ยก็เห็นชอบเห็นพ้อง ก็นำมาใช้ทั้งประเทศ ผมไม่เคยเห็นว่าโรงพยาบาลบ้านแพ้วเนี่ยหมอหวนนี่ล่วงลับไปแล้วนะ เขาจะมาเที่ยวลำเลิกผู้คน หรือว่าตัวเองทำแล้วต้องการจะได้เป็นโรงพยาบาลเดียว นะครับเดี๋ยวโรงพยาบาลอื่นมาทำด้วยเดี๋ยวตัวเองจะมีความเสียอะไรนี่เขายินดี เขายินดีที่เป็นต้นแบบ และที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ความเป็นจริงแต่ละรัฐบาลที่เกิดขึ้นภายหลังเนี่ย แต่เขาต้องการจะทำง่ายๆกว่านั้นอีก รักษาฟรียังได้30 บาทมันก็ไม่ได้ส่งผลต่องบประมาณอะไรมันหลักการประกันภัยธรรมดานี่แหละ นะครับ100 คนก็ไม่ใช่ว่าจะแย่งเข้าโรงพยาบาลทั้ง100 คนกันเมื่อไหร่ อาจจะมีคนป่วย3 คน นะครับในแต่ละเดือนแต่ว่าเงินมันเฉลี่ย ที่เป็นเงินอุดหนุนเข้าไปเนี่ย มันก็อยู่ได้หมุนเวียนกันได้ แต่ว่าการสำแดงตนดูเสมือนหนึ่งว่าประชาชนเขาเป็นหนี้บุญคุณ ให้กับบรรดาพวกนี้เหลือเกิน